สวัสดีค่ะน้องนุชโอมาร่านะคะจาก Thai SquareTV ค่ะ และวันนี้นะคะนุชยืนอยู่ที่วัดธรรมทาโรนะคะ วัดไทยวัดเดียวนะคะ ประจำกรุง Canberra นะคะ ประเทศ Australia ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นงานวันสำคัญวัน ถือว่าเป็นงานวันขึ้นปีใหม่ไทยเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันว่าในวัดนี้มีอะไรกันบ้าง พร้อมหรือยังคะเชิญเลยค่ะ ค่ะและที่เห็นหน้างานนี้นะคะ จะเห็นว่าแขกเรือนะคะมากันมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีห้างร้านต่างๆนะคะ รวมทั้งร้านขายของที่ระลึกอย่างร้านนี้นะคะ จะมีการจำหน่ายผ้าไทยนะคะ ไทยซิลของทุกอย่างนะคะ มาจากเมืองไทยเรานี่เองนะคะ เป็น handmade นะคะ แล้วก็ยังมีซุ้มอาหารต่างๆ มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันว่าเขามีอาหารอะไรอร่อยๆบ้างค่ะ เชิญค่ะ ค่ะแล้วแวะกันร้านแรกเลยนะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ที่ร้านคุณนกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาพี่นกมา
พี่นกใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่นกขายอะไรบ้างคะ
พี่ขายข้าวเหนียวแล้วก็น่องไก่ปีกไก่แล้วก็ข้าวผัดกุ้งค่ะ
อ๋อเตรียมตัวกันยังไงบ้างมากันแต่เช้าเลยหรือเปล่าคะนี่
อ๋อพี่ทำตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า mix ทุกอย่างแล้วก็มาทำมาฝากไว้ที่วัด
มาฝากไว้ที่วัดเลย
แล้วก็มาเช้า fix ร้านเรียบร้อย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็โอเคดีมากได้ทำบุญมาทำบุญร่วมกัน
ได้ มาทำบุญร่วมกัน
ทุกอย่างที่เราขายนี่คือเอาเงินเข้าวัดค่ะสร้างเจดีย์
เอาเงินเข้าวัดหมดเลยสร้างเจดีย์อ๋อ
จ้า พี่ทำทุกปีพี่ทำทุกปี
อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆท่านผู้ชมบ้างคะอยากจะเชิญชวนให้มาทำบุญ
บอกว่า ขอให้คนไทยทุกคนแม้ว่าแบบว่าเราจะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองใช่ไหมคะแต่เราก็มีวัดมีพุทธศาสนาที่จะให้เรากราบไหว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็บรรยากาศอะไรก็เหมือนเมืองไทยขอให้ทุกคนมาร่วมใจร่วมแรงกันทำบุญสร้างพระพุทธทาสให้เสร็จ
ให้เสร็จนะคะอ๋อต้องขออนุโมทนาบุญมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะบุญบันเทิงอิ่มบุญจริงๆเดี๋ยวเราไปชมร้านอื่นกันต่อเลยค่ะ
จ้าขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่มาจ้า
ร้านที่2ร้านนี้นะคะ คือร้านคุณอารมณ์ค่ะ มีไข่หงส์ข้าวเหนียวลูกหลากสีนะคะ เดี๋ยวเราลงไปสัมภาษณ์กันว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ จาก Thai SquareTV นะคะขายอะไรบ้างคะ
มีไข่หงส์นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว
ค่ะ
หลายสีค่ะ
ข้าวเหนียวหลากสีเลย
ค่ะหลากสี อันนี้ใบเตยนะคะ อันนี้ขมิ้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ดอกอัญชันนะคะ
ค่ะ อ๋อ
และข้าวเหนียวดำค่ะ
อันนี้ส่วนผสมนี่เป็นธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติหมดเลยค่ะ
แล้วคุณแม่ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองค่ะ แล้วไม่มีกล้วยเชื่อมหมดไปแล้ว
กล้วยเชื่อมหมดไปแล้วด้วยเห็นไหมคะเรามาช้าไปกล้วยเชื่อมหมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวใส่ที่อยากทานกล้วยเชื่อมต้องมาปีหน้านะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาช่วยงานในครั้งนี้
หมดไปแล้ว โอ้ เราช่วยทุกปีค่ะ
ช่วยทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเรามีทุกปี เพราะว่าเรามาวัดประจำแล้วก็เราช่วยทุกปีเลยแล้วก็ดีใจที่มี
ค่ะ
ประชาชนมาเยอะแยะเลย <laughs> มีผู้ซื้อมาค่ะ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 
ค่ะจะเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนหนาแน่นเลยสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะจะฝากอะไรทางแฟนๆรายการไหมคะ
ค่ะค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ่า
จะเชิญชวนแฟนๆรายการมาร่วมงาน ปีต่อไปหรือว่าอะไร
ปีต่อไปค่ะค่ะขอให้ทุกคนมาเที่ยว ที่วัดนี้นะคะ วัดนี้ก็เพิ่งจะเริ่มสร้างวัดนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวค่ะ
อ๋อ
มาอุดหนุนอาหารพวกของพวกเรานะคะ
ค่ะแล้วก็รายได้ก็เข้าวัดด้วยทำบุญด้วยค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เข้าวัดหมดเลยค่ะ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 
เดี๋ยวเราไปข้าวซอยต่อเลยนะคะ
ซอยไหมคะ
ด้านนี้ข้าวซอยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ เหนือเจ้าข้าวซอยเหนือเจ้าของเหนือจริงๆค่ะ
ทางเหนือค่ะทางเหนือนะคะทำเองเลยหรือเปล่าคะ
ทำเองเลยค่ะชิมไหมคะ
โอ้ยอยากชิมมากเลยนะคะเดี๋ยวท่าน
อันนี้หาไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่านี่ของจริงเลยค่ะของทางเหนือ
ผู้ชมรายการกำลังหิวเลย ของทางเหนือจริง
ค่ะข้าวซอยเหนือจริงๆเชียงใหม่
เชียงใหม่เจ้า
ๆมาจากเชียงใหม่เลย
มาจากเชียงใหม่เลยค่ะ
อ๋ออันนี้คุณแม่มาจากเชียงใหม่เลยเหรอคะ
ค่ะเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อนั้นฝากอะไรกับทางแฟนรายการมั่งคะ
ฝากความคิดถึง พี่น้องคนไทยทุกคนค่ะคิดถึงบ้านเรา
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเยี่ยม
ค่ะแล้วมาร่วมงานที่นี่ได้ยังไงคะ
อ๋ออยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็เราก็ทำเป็น donation ให้ทางวัดนะ
อ๋อ
ทุกบาททุกสตางค์ให้วัดหมดเลย
อ๋อขอบคุณมาก
หลายวันเลยค่ะมาอยู่วัดหลายวันเนี่ย
ค่ะ
มาอยู่วัดหลายวันเลยโอ้โหได้บุญเยอะเลยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ทำ
ร้านนี้นะคะข้าวซอยไก่คุณวันดีและเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะอันนี้คืออะไรคะ
กุ้งห่อสลงค่ะ
กุ้งห่อสลง เป็นไงบ้างคะขายดีไหมคะ
ขายดีมากค่ะ
วันนี้แขกจะเห็นว่าแขกเยอะเลยขอบคุณมากนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชมร้านต่อไปด้านในเลยดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็เป็นร้านวัดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามาด้านขนมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
แล้วก็ กับนี่พี่นวลนะคะ แล้วก็นี่น้องป้อม And Happy New Year to everyone นะคะ
เยอะ ค่ะค่ะ
คือที่พวกเราตั้งใจมาทำเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจะเอาเงินทั้งหมดทั้งทุนทั้งกำไรเนี่ย
ค่ะ
เข้าสร้างเขตพุทธวาส
ค่ะ
เพราะว่าเขตพุทธวาสนี่เราไม่คิดเราไม่ทราบว่าใน100 ปีเนี่ยเราจะมีโอกาสได้สร้างอีกเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ทุกคนตั้งใจกันเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
และขอบคุณน้องนะคะ ที่แบบว่าที่มาช่วยโปรโมทให้พวกเราโปรโมชั่นให้พวกเราแล้วก็โฆษณาขอให้โฆษณาต่อไปแล้วก็ขอให้แบบว่าสื่อข่าวแบบผ่านไปทั่วทั่วโลกก็ยิ่งดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกคนช่วยกันทำบุญนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะยังจะอยากฝากอะไรอีกเป็นพิเศษไหมคะกับแฟนรายการหรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่
อ๋อคือจะฝากไปถึงทุกคนก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลไทย New Year นะคะก็ขอส่งความสุขทางวัดเนี่ยขอส่งความสุข
ไทยนิวเยียร์ค่ะ
ให้ทุกคนมีแต่ความสุข แล้วก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากไอ้อะไรนะคะ
ค่ะ พยันตรายต่างๆค่ะ
ภัยพิบัติภยันตรายต่างๆ รวมทั้งภัยพิบัติต่างๆ ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นทั่วโลกก็ขออย่าให้เกิดกับเรา ชนชาวพุทธศาสนิกชน แล้วก็ผู้ที่แบบว่าแม้จะเป็นต่างศาสนา
อืม
แต่ว่ามาร่วมใจกันทำบุญกับเรา
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนสันติทั่วโลกมีแต่ความสุขนะคะ
อ๋อต้องบอกว่าเยี่ยมมากค่ะ
ต้องขอบคุณน้องด้วยนะคะที่มาค่ะขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็ Happy New Year นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยโอ้แล้วแถมเรา ได้พรด้วย Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะด้านหลังของนุชก็คือ เป็นพิธีการทางสงฆ์นะคะแล้วตอนนี้นะคะพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะก็เริ่มถวายสังฆทานหมู่กันแล้วนะคะเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะคะถือว่าพิธีนี้เป็นพิธีทางพุทธศาสนาที่เราสืบเนื่องกันมานะคะตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะนุชยืนอยู่ที่หน้าร้านของสถานทูตนี่เองนะคะ สวัสดีค่ะ คุ้นเคยกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณวีนัทค่ะกล่าวทักทายแฟนๆไทยทีวี
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วัน Songkran นะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้มาทำอะไรกันตรงนี้คะทำอะไร
วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ จะมีการเปิดร้านขายอาหาร ซึ่งเป็นอาหารไทยนะคะ ก็มีร้านมาร่วมกันที่วัดธรรมทโรประมาณ 20 กว่าร้านนะคะ แล้วก็รายได้ทั้งหมดนี้ก็จะมอบให้วัดเพื่อสร้างเขตพุทธาวาสค่ะ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวฝากช่วยแนะนำตัว สวัสดีแฟนๆรายการหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ จากสถานทูตไทยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะจากทรนะคะทหารเรือผู้ช่วยทูต
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นปลื้มนะคะ อิ่มบุญบันเทิงกันจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ